สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ ติดตามรับชม PURIFILM Channel นะกลับมาพบมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการปฏิบัติตรง <coughs> นะที่เป็นอุชุปฏิบัติ นะตรงต่อ นะ มรรคผลนิพพานว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ ในบทพระสังฆคุณนะในบทที่ว่าอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ก็คือทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ที่ปฏิบัติตรง อุชุปฏิบัติก็คือตรงก็คือตรงต่อนะมรรคผลนิพพานคือตรงไม่คด นะเป็นตรงดีไม่ใช่ตรงไปในทางที่ไม่ดี แต่เป็นการปฏิบัติตรงไปในทางที่ดี อย่างเช่นซื่อตรงนะไม่คิดคดทรยศรักษาคำพูดรักษาสัญญา ปฏิบัติภายในภายนอกที่ตรงกัน หรือนะพูดอย่างใดใจก็เป็นอย่างนั้น ใจเป็นอย่างใดก็พูดอย่างนั้นหรือตรง ที่เป็นความเที่ยงธรรมตรงต่อความถูกต้องถูกธรรม นะไม่ลำเอียงไปด้วยอคติ นะอย่างเช่นไม่ลำเอียงไปด้วย นะความรักหรือความชอบ ไม่ลำเอียงไปด้วยเพราะความโกรธหรือความเกลียดชัง หรือความไม่ชอบนะไม่ลำเอียงไปด้วยความหลง โมหะ นะไม่ พินิจพิจารณาหรือสอบสวนให้รู้แจ้งเห็นจริง นะก็ปฏิบัติด้วยการเข้าใจผิด ชั่วเป็นดีดีเป็นชั่ว และก็ไม่ลำเอียงไปเพราะความกลัว นะอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติที่เที่ยงธรรม เป็นการปฏิบัติที่ตรง หรือเป็นการปฏิบัติที่ตรงต่อผลที่จะประสงค์นะตามที่ประสงค์ คือการปฏิบัติตรงต่อผลที่ต้องการผลที่ถูกผลที่ชอบ อย่างเช่นนะปฏิบัติตรงต่อปรมัตถประโยชน์คือประโยชน์อย่างยิ่ง อันได้แก่มรรคผลนิพพาน นะไม่ใช่ตรงต่อ นะประโยชน์ปัจจุบันหรือประโยชน์ภายหน้าอย่างเดียว เพราะว่าประโยชน์ที่เป็นปัจจุบันนี้กับประโยชน์ที่เป็นภายหน้าเนี่ยก็ยังเป็นโลกิยะ ยังเกี่ยวอยู่กับโลกอยู่ ดังนั้นการปฏิบัติตรงนี้ก็คือตรงต่อมรรคมีองค์แปด เพราะว่ามรรคมีองค์แปดนั้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน หรือย่อลงก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ก็ รวมในคำเดียวก็คือตรงต่อธรรมาธิปไตย นะมีธรรมะเป็นใหญ่ไม่ใช่เอาโลกเป็นใหญ่ ไม่เอาตนเป็นใหญ่ แต่มีธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นธรรมาธิปไตย ดังที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสนะสรู้เองโดยชอบพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมที่ทรงบัญญัติที่ทรงได้ตรัสรู้นั่นแหละนำมาสั่งสอนนำมาบัญญัติ ก็ทรงมีธรรมะเป็นใหญ่เป็นธรรมาธิปไตย นะทรงมีธรรมะเป็นที่เคารพ พระพุทธองค์นั้นทรงเคารพธรรมมีธรรมะเป็นที่ มีธรรมะเป็นใหญ่เคารพในสิ่งที่เป็นใหญ่ก็คือเคารพพระธรรมนั่นเอง ฉะนั้นเราเองผู้ปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติตามหลักธิปไตย โดยเฉพาะการปฏิบัติที่มีธรรมะเป็นใหญ่เป็นธรรมาธิปไตย ก็ย่อมจะมีความเคารพในธรรมที่เป็นใหญ่ ก็จะปฏิบัติ ตรงตามธรรมได้ เมื่อมีธรรมะเป็นใหญ่มีความเคารพธรรม ด้วยจิตใจที่ประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา หรือมรรคมีองค์แปดก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจตรง ตรงต่อธรรมที่เป็นใหญ่ ที่เคารพธรรมนั้น โดยที่มีเจตนาตรงก็คือมีกรรมการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ นะก็ชื่อว่ามีกายตรงมีวาจาตรงและมีใจที่ตรง นะแบบนี้ก็จะเป็นอุชุปฏิปันโนคือปฏิบัติตรง เมื่อกำลังปฏิบัติอยู่ นะก็ชื่อว่ากำลังปฏิบัติที่เป็นอุชุก็คือปฏิบัติตรงตรงต่อธรรมตรงต่อมรรค มีองค์แปดตรงต่อศีลสมาธิปัญญา หรือตรงต่อธรรมาธิปไตยคือมีธรรมะเป็นใหญ่ การปฏิบัติตรงนั้นเป็นการปฏิบัติที่ไม่เนิ่นช้า แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ตรงก็จะเนิ่นช้า การปฏิบัติที่เนิ่นช้าก็คือการปฏิบัติที่ไม่ตรงต่อธรรม อืมที่เป็นธรรมาธิปไตย หรือไม่ตรงต่อมรรคมีองค์แปดไม่ตรงต่อศีลสมาธิปัญญา ก็จะแวะเวียนไปในกามสุขัลลิกานุโยคนะไปประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความสุขในกามทั้งหลาย เช่นในสิ่งที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจก็คือติดใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่าพอใจด้วยอำนาจของกิเลส คือกิเลสที่เป็นเหตุให้ความใคร่ความปรารถนา หรือไม่เช่นนั้นก็ปฏิบัติในทางที่เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยค คือปฏิบัติตนให้พัวพันอยู่ในการทรมานกายให้ลำบาก นะเป็นทุกขกิริยา เมื่อปฏิบัติแวะเวียนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกามหรือปฏิบัติด้วยการทรมานกายให้ลำบาก ก็จะทำให้เนิ่นช้าไม่บรรลุถึงผลที่มุ่งหมาย จะเนิ่นจะเนิ่นช้าเท่าไหร่นั้นก็สุดแต่ความแวะเวียนนั้น ก็เนิ่นช้าไม่บรรลุถึงผลที่เป้าที่มุ่งหมาย แต่ถ้าละการแวะเวียนได้ก็คือการปฏิบัตินะการแวะเวียนก็คือไปในทางกามสุขาริการนุโยคอัตตกิลมถานุโยคแต่ถ้าปฏิบัติที่ไม่แวะเวียน ก็ปฏิบัติเข้าสู่มัชฌิมาปฏิปทาเข้าทางกลางทางตรงก็คือทางอริยมรรคมีองค์แปด หรือไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาก็เป็นธรรมาธิปไตยมีธรรมะเป็นใหญ่ ก็จะบรรลุถึงผลมุ่งหมายนะไม่เนิ่นช้า ปฏิบัติเท่าไหร่จึงจะสามารถรู้แจ้งเห็นจริงนะหรือปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงความรู้นะที่เรียกว่านิพพานหรือเป็นพระอรหันต์ มีพระสูตรหนึ่งที่พราหมณ์ได้ถามกับพระสารีบุตรว่าปฏิบัติธรรมะ สมควรแก่ธรรมหรือเรียกว่าธรรมานุธรรมะปฏิปติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยที่จะก้าวไปสู่ความหลุดพ้นเนี่ย นานเท่าไหร่ พระสารีบุตรก็ตรัสตอบว่าไม่นาน เพราะการแวะเวียนการปฏิบัติที่ไม่แวะเวียนก็คือการปฏิบัติเป็นธรรมานุธรรมะปฏิปตินั้นคือเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมการปฏิบัติดีปฏิบัติตรงอย่างเนี้ย ก็คือตรงต่อนิพพิทาความหน่ายวิราคะความสิ้นติดใจยินดีและตรงต่อนิโรธคือความดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ก็จะไม่นาน แต่การปฏิบัติแวะเวียนนั้นเป็นการปฏิบัติเพื่อรักษาเพิ่มพูนกิเลส ความติดใจก็คือราคะความดิ้นรนทะยานอยากก็คือตัณหาในกามทั้งหลาย แม้ในทุกกาลกิริยาการทรมานกายให้ลำบาก ที่เป็นทางสุดโต่งนั้น ถ้ายังปฏิบัติไม่เข้าทางมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางเนี่ย ที่เป็นการ คล้องแวะในทางสุดโต่งทั้งสองทางเนี่ยก็จะช้าเนิ่นช้า เพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติตรงนะหรือปฏิบัติสมควรแก่ธรรมคือปฏิบัติเป็นไปเพื่อนิพพิทา คือนายจากความเพลิดเพลินนะความสิ้นเอ่อเพื่อให้สิ้น ความกำหนัดติดใจยินดี ไม่ติดใจไม่ยินดีเพื่อดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก นะปล่อยวางกามทั้งหลายปล่อยวางการทรมานกายให้ลำบาก ก็จะพ้นจากกามทั้งหลายจากการทรมานกายให้ลำบากได้ ซึ่งการทรมานกายลำบาก นะ อย่างเช่นการมีโทสะเนี่ยก็นำให้กายลำบากเพราะว่าโทสะก็คือความโกรธนั่นเอง ตรงกันข้ามกับราคะกามหรือราคะกามราคะนั้นไปในทางที่ชอบ ส่วนโทสะเนี่ยไปในทางที่เกลียดชัง หรือกามราคะไปในทางยินดีโทสะเนี่ยไปในทางที่ยินร้าย แต่ว่ากามนะที่โลกยังติดยินดีอยู่ก็เพราะว่ากามให้ผลเป็นสุข พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้ความสุข ให้ความพอใจน้อย แต่ว่าให้ทุกข์มากในเรื่องของกาม เพราะว่าหากกามไม่ให้ความสุขความเพลิดเพลินเสียเลยก็ไม่ติดมั่นถือมั่นอยู่ในกามก็คือไม่ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่เพราะกามมันมีความสุข มันให้ความเพลิดเพลินนะคนเราจึงติดใจยินดีไม่เบื่อหน่ายในกาม แต่ว่าหารู้ไหมว่ากามเนี่ยให้ความยินดีน้อยให้ความสุขน้อยแต่ว่าให้ทุกข์มาก ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้เห็นความเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง เห็นทุกขะคือความไม่คงที่นะ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่ควรจะไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา นะหรือยึดถือเป็นตัวตนของเรา เมื่อมีความเห็นดังนี้ตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนก็จะได้นิพพิทาคือความหน่าย เมื่อหน่ายก็จะมีความนะวิราคะก็คือไม่มีความติดใจยินดี ในอารมณ์ต่างๆนะก็จะเป็นความดับหรือดับกิเลสความดิ้นรนทะยานอยากอันนี้จึงจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์โดยลำดับหรือดับกิเลสดับกองทุกข์ได้ โดยลำดับจนไปถึงทั้งหมดได้ ฉะนั้นในการปฏิบัติที่ไม่แวะเวียน แต่การปฏิบัติที่ทำให้เกิดนิพพิทาวิราคะและนิโรธจึงเป็นการปฏิบัติตรง นะคือเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสมควรแก่มรรคมีองค์แปด ที่เป็นไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานะตรงต่อธรรมาธิปไตยก็คือมีธรรมะเป็นใหญ่ ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติตรงก็จะบรรลุถึงมรรคผลนะโดยลำดับ ก็ชื่อว่าเป็นอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ก็จะบรรลุถึงภูมิชั้นที่สูงขึ้นไปโดยลำดับจะสูงแค่ไหนก็สุดแต่กำลังของการปฏิบัติอยู่ที่อินทรีย์ของแต่ละท่าน ฉะนั้นการปฏิบัติทำจิตภาวนาหรือการอบรมจิต ก็เป็น ทางที่จะต้องปฏิบัติ นะไปในทางที่ตรงไปในดีด้วยแม้ว่าการปฏิบัติยังไม่บรรลุถึงมรรคผลนิพพานแต่ว่าการปฏิบัตินั้นก็ต้องปฏิบัติตรง ฉะนั้นในเบื้องต้นในสติปัฏฐานสี่พระพุทธองค์จึงตรัสว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงโศกะนะความโศกเศร้าความแห้งผากใจปริเทวะความคร่ำครวญรันจวนใจ นะ เพื่อดับหรือละความทุกข์โทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม ธรรมะที่พึงบรรลุก็คือมรรคมีองค์แปดและเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันนี้คือลักษณะของการปฏิบัติตรง เมื่อวานแสดง ในเรื่องของญายะข้ามไป ข้อหนึ่งก็คืออุชุปฏิบัติ เพราะว่าก่อนวันก่อนเนี่ย ที่ออนไลน์ไม่ได้นั่งคุยอยู่คนเดียวเรื่องนี้แหละ นะก็เลยนำมาเล่าให้ฟังกันฟังใหม่ <coughs> สวัสดีคุณพี่มนต์นะครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ คุณผู้ชมแจ้งด้วยเสียงภาพโอเคไหม หรือมีกระตุกเป็นบางครั้ง นะแจ้งให้ผมจะได้รู้ จะได้ไลฟ์จากมือถือจะได้ง่ายสะดวก สวัสดีเช่นเดียวกันนะคุณพิมลขอบคุณที่มาสนับสนุนทุกช่องทางก็ให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำครับ สวัสดีคุณสุกัญญาครับสวัสดีเช่นเดียวกันก็ให้มีความสุขความเจริญเช่นกันคุณศิลป์สวัสดีเช่นเดียวกันขอบคุณที่มาสนับสนุนทุกช่องทาง ก็ให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปเช่นกันครับ คุณดุษฎีเกียวชนะสวัสดีเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจครับ เมื่อวานคุยในเรื่องของญายะปฏิปันโน นะนี้ก็ คุยอุชุแล้วจะมาพูดคุยในเรื่องของสามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆหมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัตินะที่ ชอบยิ่งแล้ว ปฏิบัติสมควร นะต่ออีกสักบทหนึ่ง สามีจิแปลว่าชอบยิ่ง หรือแปลว่าสมควรก็ได้ นะ เป็นการปฏิบัติธรรมของพวกเราเนี่ยทั้งเพศบรรพชิตหรือเพศฆราวาสบุรุษสตรีก็ต้องปฏิบัติเหมือนกัน คือเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสามีจิปฏิบัติเนี่ยก็คือปฏิบัติชอบหรือปฏิบัติสมควร ก็คือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเอง คือสมควรแก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสมควรแก่ธรรมะที่เป็นสัจจะความจริง พร้อมทั้งสมควรนะแก่ผลผลตามเป้าประสงค์นะที่ที่เราปฏิบัติแล้วเพื่อได้ผลตามวัตถุประสงค์ อย่างเช่นประโยชน์ที่เป็นปัจจุบัน ก็ปฏิบัติธรรมะอันเป็นส่วนเหตุให้ตรงต่อผลที่ปฏิบัติในปัจจุบัน เป้าหมายคือประโยชน์ภายหน้าก็ปฏิบัติธรรมที่เป็นส่วนเหตุ ให้ตรงเป้าหมายกับ ธรรมะที่เป็นส่วนหน้า ถ้า ปฏิบัติเพื่อเป้าหมายประโยชน์อย่างยิ่งก็คือมรรคผลนิพพานก็ต้องทำส่วนเหตุ นะให้ตรงเป้ากับประสงค์มรรคผลนิพพาน สำหรับเป้าหมายสูงสุดก็คือมรรคผลนิพพานก็คือปฏิบัติเพื่อนิพพานะวิราคะความสิ้นติดใจยินดีนิโรธความดับ คือดับนันทิความเพลินดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากเพื่อนิพพานนะปฏิบัติแบบนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่ว่าการปฏิบัติที่จะเป็นการปฏิบัติชอบยิ่งหรือปฏิบัติสมควรนั้น ก็ต้องปฏิบัติให้เหมาะบรรลุถึงเป้าหมาย คือต้องมีความฉลาด คือต้องมีความฉลาดในทางเจริญความฉลาดในทางเสื่อมและฉลาดในอุบายคือวิธีที่จะปฏิบัติเพื่อละทางเสื่อมเข้าสู่ทางเจริญเพื่อผลความต้องการ ตามที่ต้องการ การที่จะปฏิบัติได้ดังนี้ก็ต้องปฏิบัติให้สมควรจึงจะเป็นอุบายที่นำให้ไปสู่ความสำเร็จได้ ฉะนั้นสาจิสามีจิปฏิปันโนการปฏิบัติชอบเองก็เหมาะ นะเป็นทางที่เหมาะที่ชอบที่สมควร ที่จะนำพาให้นะก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานในวันข้างหน้าได้การปฏิบัติดีแต่ว่าการปฏิบัตินะสมควรเนี้ย นะก็ต้อง นะไปในทางที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นญายะเหมือนกัน คือต้องมีธรรมสี่ข้อเนี้ย นะคู่กันเข้าประกอบกันจึงจะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน การปฏิบัติที่เป็นสามีจิปฏิบัตินะไม่ใช่ ใน นะมีปฏิบัติใน นะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะอยู่อยู่ตลอด คืออย่างเช่นนะเราเองปฏิบัติ ในปัจจุบันนี้ นะ ถ้าเรามีความการปฏิบัตินะเห็นชอบอย่างเงี้ย เราก็นะมีความสำรวม ทั้งทางกายทางวาจาทางใจ หรืออีกอย่างหนึ่ง สามีจิเนี่ย แปลว่าไปในทางคารวะได้ด้วย อย่างเช่น สามีจิกรรมการกระทำที่สมควรที่เหมาะ นะเป็นหลักปฏิบัตินะต่ออย่างเช่นพระพุทธองค์ตรัสไว้ที่ทั้งหก อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติหรือเราเองอาจปฏิบัติต่อครูอาจารย์ต่อพระภิกษุสงฆ์ นะอันนี้ก็เป็นหลักในการปฏิบัติเหมือนกัน <coughs> ซึ่ง <coughs> หลายๆท่านเองเนี่ยที่มีสามีจิตปฏิบัติคือปฏิบัติ อยู่ในลักษณะที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้ว่าอะไรควรปฏิบัติอย่างไรเนี่ยก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมที่สมควรเป็นการปฏิบัติธรรมที่เหมาะ เหมือนพระอานนท์เองท่านเป็นผู้ที่ นะปฏิบัติ นะ <coughs> ในเรื่องของสามีจิเนี่ยหลายๆครั้ง ใน อย่างเช่นมีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้มีศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ทรงได้นิมนต์ทรงนิมนต์ให้ไปให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย เข้าไปรับบาตรในพระราชสำนัก แต่ไม่ทรง แต่ไม่ได้สั่งข้าราชการสำนักให้เป็นผู้นิมนต์พระและถวายแก่พระ เมื่อพระไปแล้วก็ไม่มีใครถวายคือไม่มีใครใส่บาตรก็กลับ เมื่อเป็นอย่างนี้สองสามวันเข้าก็ไม่มีพระเข้าไปแต่ยังเหลือพระอานนท์พระองค์เดียว ซึ่งได้รักษาพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสั่งว่าให้เข้าไปรับบาตรในวังท่านก็ยังคงเข้าไปอยู่ทุกวัน จนถึงวันหนึ่งพระเจ้าประเสนพระเจ้าประเสนทิโกศลก็นึกขึ้นได้ว่าได้รับสั่งเตรียมเครื่องอาหารออกมาส่งบาตรก็คือใส่บาตร ก็เห็นพระอานนท์รูปเดียวก็เลยถามว่าทำไมไม่มีพระรูปอื่นมาที่ราชสำนัก นะก็ได้กราบทูลให้ทรงทราบนะก็ทรงมีศรัทธาประสาทะในพระอานนท์เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าก็ทรงชมเชยว่าท่านพระอานนท์เนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ปฏิบัติไปตามอำนาจแห่งเหตุ เหตุการณ์ก็คือปฏิบัติ อย่างไรในเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นนั้นก็ปฏิบัติโดยความอดทนไม่ย่อท้ออันนี้ก็เป็นสามีจิตปฏิบัติปฏิบัติชอบยิ่ง หรือเป็นบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ทุกวันเนี่ยเราเองจะต้องเจอสามีจิต ปฏิบัติคือการปฏิบัติชอบ นะอย่างที่เมื่อกี้บอกพูดเรื่องจิตทั้งหกเนี่ย การปฏิบัติที่ถูกที่ชอบ นะทำให้ เรารู้หน้าที่ซึ่งเป็นการปฏิบัติต่อกันนะ ถ้าเราเป็นสามีภรรยาก็ทำหน้าที่สามีภรรยา นะเราเอง มีหน้าที่อย่างอื่นที่ปฏิบัติเป็นเจ้านายลูกน้อง เป็น ลูกศิษย์เป็นนะหรือเป็นอาจารย์ก็ตามก็ต้องมีการปฏิบัติชอบปฏิบัติสมควรต่อกัน เพราะนั้นยิ่งเราปฏิบัติในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกข้อทุกบทเนี่ยก็เป็นสามีจิคือชอบยิ่งทั้งนั้น เพราะว่าวาจาของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่วาจาที่ไม่ไม่ไม่ใช่ความเป็นความจริงอย่างเดียวแต่ต้องตรัสตามความเป็นจริงอะ ตรัสความเป็นจริงคือไม่เท็จ นะ คนทั่วไปอาจจะพูดความจริงอาจจะไม่ผิดศีลข้อสี่แต่ว่าอย่างเดียวไม่พอ นะมันจะต้องเป็นพูดถึงความเป็นจริงด้วยตามสัจจะความจริงด้วยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสพระวาจาใดต้องเป็นความจริงด้วยต้องเป็นประโยชน์ และก็ต้องถูกกาลเทศะ เมื่อประกอบไปด้วยองค์สามพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสธรรมะทุกบททุกข้อที่ทรงสั่งสอนเนี่ยเป็นสัจจะ คือเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ และก็ถูกต้องด้วยกาลด้วยกาลเวลา และก็ครอบคลุมไปถึงอากาลิโกคือไม่ประกอบด้วยการได้ใช้ได้ทุกสมัย แต่ว่าก็ต้องด้วยกาลเทศะหมายถึงว่าเหมาะที่จะพูดในเวลานั้นในเวลา ที่ควรจะพูด เพราะฉะนั้นคำสั่งสอนที่เป็นสัจจะคือความจริงที่เป็นประโยชน์นะก็ต้องด้วยกาลเวลาจึงเป็นสามีจิ นะคือคือชอบคือสมควร เหมือนพระพุทธองค์เนี่ยเวลา พระองค์จะตรัสตอบเนี่ยบางครั้ง ยังไม่ถึงเวลาตรัสตอบ มีผู้ถามเรื่องบางเรื่องเป็นเวลาที่พระองค์ไม่ควรจะตรัสตอบ นะก็พระองค์ก็นิ่งตรัสสองสามรอบพระองค์จึงจะได้ทรงแสดงหรือตรัสตอบ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องเป็นการปฏิบัติที่ นะมีความถูกกาลเทศะหรือการพูดการใช้ชีวิตการพูดคิดทำเนี่ย ต้องประกอบไปด้วยสามีจิตปฏิบัติ คือต้องปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นยยะนะเพื่อที่จะไปได้ผลพึงบรรลุนะ ซึ่งก็จะมีการปฏิบัติสามีจิตที่ชอบยิ่งหรือสมควรเนี่ย ร่วมอยู่ด้วยจึงจะสำเร็จผล นะเป็นความสำเร็จที่จะนำพาไปสู่มรรคผลนิพพานได้โดยลำดับ นะนี่คือลักษณะของการปฏิบัติที่เป็นสามีจิตปฏิบัติ นะเป็นเปรียบเสมือนเป็นมรรคสมังคีเป็นความพร้อมเพรียงของมรรคของพร้อมศีลสมาธิปัญญา นะพร้อมเพรียงของไตรสิกขา โดยที่ไม่บกพร่อง อันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็น เครื่องออกจากทุกข์หรือได้ผลที่พึงบรรลุบรรลุ ก็จะต้องอาศัยมีสามีจิปฏิบัติเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะเป็นการปฏิบัติชอบยิ่งหรือสมควรยิ่งจึงจะบังเกิดผลให้กำจัดกิเลสได้บางส่วน หรือกำจัดจนสิ้นเชิงเป็นอริยบุคคล ก้าวไปสู่สัง เป็นก้าวไปสู่พระรัตนตรัย ทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระอริยะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์ เพราะว่าคุณสมบัติการปฏิบัติเพื่อที่จะก้าวไปสู่โสดาบันก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติ เพื่อเป็นเครื่องออกจากทุกข์และก็เป็นการปฏิบัติที่สมควรหรือปฏิบัติชอบนั่นเอง สวัสดีคุณณภูมิอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากที่มาทักทายให้กำลังใจครับ ท่านใดมีคำถามพิมพ์ข้อความเข้ามาได้นะครับนะไม่ต้องเกรงใจ นะเพราะว่าคุณผู้ชมไม่ถามผมก็พูดตามภาษาผม ตามเหตุตามปัจจัยไป นะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาได้ มาก่อนจากกันในค่ำคืนนี้นะวันต่อๆไปก็สามารถมาเข้ามาแล้วก็ถามคำถามที่อยากรู้ได้นะ นะสามารถที่จะสนทนาได้ จริงๆน่าจะขึ้นจอได้นะสามารถที่จะพูดคุยหรือสนทนาสดๆกันได้ตอบได้ เพราะว่า หลายๆท่านเอง ก็อาจจะอยากจะนะ ขึ้นมาสนทนา แต่นี่มันยังไม่มียังไม่มีปุ่ม ที่สามารถที่จะนะ เลื่อน เชิญเข้ามาได้ อะไรจากโทรศัพท์ยังไม่นะยังไม่ได้ทำอะไรได้มากมายนะ มาก่อนจากการมานั่ง นะอบรมจิตอยู่กับลมหายใจตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวหายใจเข้าออกสั้นหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้นออกสั้น สักหนึ่งนาทีเริ่มได้เลยครับ ได้ ตั้งจิตสงบสักหนึ่งนาทีก็ยังดี นะได้ปฏิบัติธรรมวันละหนึ่งนาทีก็ยังดีได้อบรมจิตดีกว่าไม่ได้ทำเลยนะวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟังตามเหตุตามปัจจัยอนุโมทนาบุญกับคุณรัตนคุณสุจินที่โอนตังมาร่วมรายการแล้วก็มาสนับสนุนทุกช่องทางอนุโมทนาสาบุญสาธุกับคุณจอยสุภาพรคุณรัตคุณคุณศักดินานคุณสิงห์คุณพิมลนะและทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปก็ขอให้ได้บุญได้กุศลให้ได้อริยทรัพย์ศรัทธาสิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญาแล้วก็ขอให้มีอินทรีย์ห้าที่บริบูรณ์ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันทุกท่านเถิดสาธุครับ กลับมาพบมาพูดคุยสนทนาในข้อคิดก็ทำแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสาธุครับ